สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงกลาโหมของเยอรมนีนั้นประกาศนะครับว่าเยอรมนีนั้นจะมอบการช่วยเหลือทางทหารเพิ่มอีก 5,000 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 5.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ กับยูเครนนะครับนอกเหนือจาก 2.8 หมื่นล้านยูโรที่มอบไปแล้วก่อนหน้านี้ นับตั้งแต่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อต้นปี 2565 ซึ่ง การให้การช่วยเหลือของเยอรมนีต่อยูเครนครั้งนี้ทำให้รัสเซียนั้นออกมาตอบโต้ว่าการช่วยเหลือเพิ่มเติมให้แก่ยูเครนอาจนำไปสู่การล่มสลายของเยอรมนีเอง กระทรวงกลาโหมของเยอรมนีระบุในแถลงการณ์นะครับว่าเงินทุนที่ทางด้านเยอรมนีให้คำมั่นนี้จะถูกนำไปใช้เป็นหลักเพื่อสนับสนุนการผลิตระบบอาวุธพิสัยไกลภายในยูเครน ก่อนหน้านั้นทางด้านบอริส พริสโตริอุสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีและทางด้านรุตเต็มอุเมรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครนซึ่งเดินทางมาถึง เยอรมนีพร้อมกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศระหว่างกันทั้งสองฝ่าย แถลงการยังระบุว่าระบบอาวุธพิสัยไกลจำนวนมากสามารถผลิตได้ภายในยูเครน โดยเฉพาะในสิ้นปีนี้และไม่ได้ระบุประเภทของอาวุธเหล่านั้น ทั้งนี้อาวุธชุดแรกอาจถูกนำไปใช้โดยผ่านยูเครนเพื่อโจมตีกองกำลังของรัสเซียภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์เนื่องจากว่ายูเครนนั้นคุ้นเคยกับอาวุธเหล่านี้อยู่แล้วและไม่จำเป็นต้องได้รับการฝึกอบรมเพิ่มเติมแต่อย่างใด เงินจำนวน 5,000 ล้านยูโรนี้จะครอบคลุมถึงการส่งมอบกระสุนจากเยอรมนีรวมถึงกระสุนสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศอาวุธขนาดเล็กและอุปกรณ์ทางการแพทย์อีกด้วย ระหว่างการแถลงข่าวร่วมกันระหว่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้กับทางด้านนายกรัฐมนตรีฟรีดริช เมิร์ซของเยอรมนีก็บอกว่าเยอรมนีและยูเครนนั้นต้องการให้แน่ใจว่าจะมีการผลิตอาวุธพิสัยไกลร่วมกันแต่ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียดใดๆฟรีดริช เมิร์ซนั้นเน้นย้ำนะครับว่าอาวุธเหล่านี้จะไม่มีข้อจำกัดด้านพิสัยการยิงอีกต่อไปและยูเครนนั้นจะได้รับอนุญาตให้โจมตีเป้าหมายนอกดินแดนของตนเองได้อีกด้วย ในขณะที่เซอร์เกย์ ลารอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียตอบโต้แถลงการณ์ดังกล่าวของฟรีดริช เมิร์ซโดยบอกว่าการเข้าไปมีส่วนร่วมโดยตรงในสงครามของเยอรมนีนั้นได้ชัดเจนแล้วในเวลานี้ เยอรมนีกำลังถลายลงสู่ทางลาดชันเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ลงสู่ความล่มสลายของตัวเองนั่นคือสิ่งที่เซอร์เกย์ ลารอฟนั้นเน้นย้ำโดยอ้างถึงความพ่ายแพ้ที่ประเทศแห่งนี้ก็เคยประสบในสงครามโลกครั้งที่1และครั้งที่2และโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นครั้งที่3ก็กำลังจะมีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง รัสเซียยืนยันมาโดยตลอดว่าการส่งมอบอาวุธจากชาติตะวันตกให้กับยูเครนจะไม่สามารถหยุดยั้งรัสเซียจากการบรรลุวัตถุประสงค์ทางทหารได้ แต่จะเพียงยืดความขัดแย้งและเพิ่มความเสี่ยงในการเผชิญหน้ากับนาโต้มากขึ้นก็เท่านั้น ในขณะที่รัสเซียก็เตือนนะครับว่าการกระทำที่ยั่วยุล่าสุดโดยประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปอาจทำให้กระบวนการทางการทูตระหว่างรัสเซียและยูเครน ที่สหรัฐนั้นเป็นคนกลาง จะต้องมีการดำเนินการมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็จะชะงักลง ซึ่งก็อาจจะนำพาไปสู่เรื่องของความล้มเหลวในอนาคตในการที่จะเจรจาเพื่อยุติสงครามอีกด้วย ในขณะที่ทางด้านเอเชียไทม์ครับมีการรายงานเพิ่มเติม จากการเปิดเผยของฟรีดริช เมิร์ซนายกรัฐมนตรีของเยอรมนี ที่บอกว่าชาติตะวันตกนั้นได้ยกเลิกข้อจำกัดทั้งหมดเกี่ยวกับพิสัยการยิงของอาวุธที่ส่งมอบให้กับยูเครน ก็ได้สร้างความรู้สึกเหมือนกำลังเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับช่วงปลายปีที่ผ่านมาซึ่งอาจนำไปสู่การตอบโต้ที่รุนแรงจากทางด้านรัสเซีย รัสเซียนั้นเคยเตือนชาติตะวันตกไม่ให้ดำเนินการเช่นนั้นมาแล้วในอดีตแต่ช่วงเวลาแห่งความจริงก็มาถึงเมื่อชาติตะวันตกนั้นฝ่าฝืนคำเตือนส่งผลให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียยกระดับความขัดแย้งด้วยการอนุมัติใช้ขีปนาวุธโอเรสนิกพิสัยกลางความเร็วเหนือเสียงที่เคยเป็นความลับสูงสุดโจมตียูเครน ไปซึ่งเป็นประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยครับอาจจะซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่งดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียได้อธิบายการตัดสินใจของฝ่ายตะวันตกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าค่อนข้างเป็นเรื่องที่อันตราย ในขณะที่เซอร์เกย์ ลารอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็ประเมินว่าการตัดสินใจดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นนานแล้วและถูกปิดบังเอาไว้ซึ่งสอดคล้องกับคำชี้แจงของทางด้านฟรีดริช เมิร์ซในภายหลังอย่างไรก็ตามนโยบายนี้ยังไม่ได้ส่งผลให้เกิดการโจมตีที่มีนัยสำคัญทางยุทธศาสตร์ต่อรัสเซียแต่อย่างใดและยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงพลวัตของความขัดแย้งให้เอื้อประโยชน์ต่อยูเครนแต่อย่างใดแต่หากว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงรัสเซียนั้นอาจจะใช้ขีปนาวุธโอเรสนิกเพิ่มเติมซึ่งทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างรุนแรงมากขึ้น การตอบโต้ของรัสเซียอาจเกิดขึ้นได้แม้ในกรณีที่ไม่มีการยกระดับการโจมตีโดยยูเครนก็ตามทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความที่ส่อเค้าไม่ดีก่อนหน้านี้ว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่ตระหนักก็คือหากไม่ใช่เพราะผมสิ่งเลวร้ายมากมายอาจจะเกิดขึ้นกับรัสเซียไปแล้วและผมหมายถึงความเลวร้ายนั้นมากจริงๆซึ่งปูตินนั้นกำลังเล่นกับไฟ ข้อความนี้ที่มีการดำเนินการนั้นเนี่ยครับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังโพสต์ข้อความต่อเนื่องบอกว่าปูตินนั้นบ้าไปแล้วสิ่งที่นักวิเคราะห์มองว่าหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจจะได้รับข้อมูลที่บิดเบือนจากที่ปรึกษาให้เข้าใจได้ว่าเวลานี้รัสเซียนั้นต้องการยกระดับความรุนแรงแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการเจรจาเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งในครั้งนี้ ในขณะที่นอกเหนือจากการใช้ขีปนาวุธเนี่ยครับในการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยครับสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือว่ารัสเซียเองเคยกล่าวหายูเครนว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ก่อการร้ายที่ศูนย์การค้าโครคัสในฤดูใบไม้ผลิเมื่อปี 2567 รวมถึงกล่าวหาว่ายูเครนนั้นวางแผนลอบสังหารปูตินระหว่างพิธีสวนสนามวันกองทัพเรือที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2567 และเพิ่งเปิดเผยว่าฝูงโดรนของยูเครนนั้นพยายามโจมตีเฮลิคอปเตอร์ของปูตินระหว่างการเยือนแคว้นคูสเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ยิ่งไปกว่านั้นโดนัลด์ทรัมป์นั้นยังนิ่งเงียบอย่างน่าสงสัยหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้ขู่โดยมีนัยยะว่าจะโจมตีขบวนพาเหรดวันแห่งชัยชนะในรัสเซียจึงมีความเป็นไปได้ว่าทรัมป์นั้นอาจจะปล่อยให้ยูเครนเป็นอิสระในที่สุดแม้ว่าพวกเขาถอนตัวจากความขัดแย้งก็ตาม ในกรณีที่มีขีปนาวุธพิสัยไกลจากชาติตะวันตกนั้นเนี่ยครับโจมตีเป้าหมายที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ในแผ่นดินของรัสเซียนั้นแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นอาจจะต้องมีการใช้ขีปนาวุธโอเรชนิกตอบโต้เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่รัสเซียดูเหมือนว่ากำลังยับยั้งเอาไว้เนี่ยครับเพื่อหลีกเลี่ยงการกระตุ้นในการที่จะทำให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยรู้สึกผิดหวังในการที่จะนำพาไปสู่การยุติความขัดแย้งก็ตามแต่หากว่าฝ่ายยูเครนนั้นยังคงที่จะยกระดับความรุนแรงโดยการนำเอาขีปนาวุธของชาติตะวันตกโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียแน่นอนว่ารัสเซียนั้นอาจจะต้องมีการตอบโต้นะครับก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่ารัสเซียเองนั้นก็พร้อมในการที่จะตอบโต้เยอรมนีจนทำให้เยอรมนีนั้นประกาศนะครับในการที่จะไม่ส่งอาวุธทอรัฐให้กับทางด้านยูเครนแต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นไปการช่วยเหลือในการผลิตขีปนาวุธพิสัยไกลในประเทศยูเครน ทดแทนนะครับซึ่งเรื่องนี้อาจจะทำให้รัสเซียนั้นล็อกเป้าในการที่จะโจมตีสถานที่ผลิตขีปนาวุธเหล่านี้ในอนาคตอันใกล้นี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THAUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THAUpdate ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน นอกจากนั้นคุณผู้ชมยังสามารถที่จะสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเดือนละ100บาท300บาทหรือว่า600บาทแล้วแต่ท่านนั้นจะกรุณาหรือว่าท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนนะครับช่อง THAUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยซึ่งเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชี 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THAUpdate ได้เช่นเดียวกันครับ